ก็สวัสดีชาว Pixel NFT ทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็เมื่อวันพฤหัสเช้าเนาะที่ผ่านมานะครับ มี AMA นะ ส่วนคลิปนี้ก็น่าจะวันศุกร์นะครับ ก็มีอัปเดต Leon Neon Zone มาด้วยเนาะเพราะว่าด้วยความที่ว่า AMA ที่เราจะพูดถึงเนี่ยมันแทบไม่ได้พูดอะไรเลยนะครับ ด้วยความที่ว่าลูกเนี่ยไปเที่ยวเนาะก็เลยทำให้ AMA จืดจืดหน่อยนะครับ แทบไม่มีอะไรเลยนะเขาก็จะพูดถึงส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกออปชันใน Leon Neon Zone ที่จะเข้ามาใหม่นะครับ ก็ง่ายๆก็คือ AMA เนี่ยไม่ค่อยมีอะไรอัปเดตนะ แล้วก็มีแวะอัปเดตนิดนึงก็คือเรื่องตัว Chapter 3 นะครับ ที่กำลังจะเข้ามาก็คือประมาณกลางเดือนหน้าหรือกลางเดือนตุลาคมนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอัปเดต AMA นั่นเองนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของคำถามสัก 3 ข้อแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดู Leon Neon Zone ที่เพิ่งอัปเดตเมื่อคืนนี้นะ คืนวันพฤหัสนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะอธิบายตัวออปชันต่างๆของ Leon Neon Zone ให้ฟังนะครับ ในส่วนของคำถามแรกนะครับ จะมีเกมใหม่ๆสำหรับการ staking บน chain Pixel ไหม เขาบอกว่าตอนนี้เกมเว็บ 3 นะครับ ส่วนใหญ่ยังไม่คุ้มค่าที่จะนำมาเปิดให้ staking จริงๆนะครับ แม้ตัวเกมเนี่ยจะประสบความสำเร็จค่อนข้างมากนะครับ แต่รายได้ที่เขาได้เนี่ยยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ถ้าตลาดเกมเว็บ 3 ดีกว่านี้นะ รายได้ก็น่าจะดีกว่านี้นะ แล้วก็เขาบอกว่าเขาไม่มั่นใจนะว่ามันจะยั่งยืนหรือเปล่า แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ตอนนี้ที่เขามั่นใจจริงๆ ก็จะเป็นตัวทีมที่เขาเอาเข้ามาแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็น s l e e p a g o s h i Forgotten Universe หรือตัว Pixel Dungeon นะครับ บอกว่าเขามั่นใจกับ 3 ทีมนี้ค่อนข้างมากเลยนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าในก้าวถัดไปของเขาเนี่ยจะเพิ่มระบบ Staking โดยการนำเกมเว็บ 2 นะครับ เปลี่ยนเป็นแบบ Pay to Earn นั่นเองนะครับ เกมเว็บ 2 คืออะไรนะครับ ก็คือเป็นเกมทั่วไปนี่แหละครับ ที่ไม่ได้มีตัว blockchain เข้ามาเกี่ยวข้องนั่นเองนะครับ ก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งว่าเขาจะเพิ่มเกมอะไรเข้ามานะครับคำถามที่ 2 นะครับ แล้ว New Offer ล่ะเมื่อไหร่จะมา ลูกก็ตอบว่าเราเพิ่งปล่อย Offer ชุดแรกไปเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะ ตอนนี้เขาอยากให้มี Offer ออกมาอย่างสม่ำเสมอนะครับ เป้าหมายคือการสร้างระบบที่สอดคล้องกับ End Game หรือใน Chapter 3 นั่นเองนะ แล้วก็กำลังทำงานร่วมกันกับในหลาย ๆ ฝ่ายนะ ทั้งหมดนี้ก็คืออยากให้ลอง run ตัว Offer ดูแต่ยังทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาอยากจะให้มันเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ได้รับรายได้นะ แล้วก็จะเพิ่มตัว Black Box นะหรือกล่องดำนั่นเองนะครับ เข้ามาในตัว Offer ด้วยนะ เหมือนแบบว่ามาดูว่า คนกลุ่มไหนควรที่จะได้ reward เป็น V-Pixel อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็คนกลุ่มไหนควรที่จะได้แค่แบบค่าชื่อเสียงหรืออะไรอย่างนี้ เราก็ต้องรอดูอีกทีนะครับ ว่าเขาจะทำมาเป็นแบบไหนนั่นเองนะครับ มาในส่วนของคำถามสุดท้ายนะครับคำถามที่ 3 นะครับ กระดานงานนะครับ หรือ Task Board เนี่ยจะมีอัปเดตใน Chapter 3 ไหม แล้วถ้ามีจะทำให้ Play to Earn เนี่ยดีขึ้นหรือเปล่า ลูกก็เลยบอกเลยนะครับว่าตอนเนี้ยเรื่อง Task Board เนี่ยหรือกระดานงานนะครับ ต้องโฟกัสให้ชัดๆนะครับ ว่าจะเอายังไงใน Chapter 3 นะ ตัวเกมเนี่ยเขาบอกว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็รูปแบบการเล่นเนี่ยก็อาจจะต้องมีการพัฒนามากขึ้น ถ้า Chapter 3 ปล่อยออกมาแล้วมันมีอัปเดตน้อยจะกลายเป็นว่าไม่ใช่ Chapter 3 นะครับ เขาอาจจะแค่เพิ่มฟีเจอร์เข้ามาก่อนหรืออะไร เราก็ลองติดตามดูนะครับ เขาบอกว่าใน Chapter 3 เนี่ยเขาจะใช้โอกาสเนี้ยลองปรับวิธีการ earn ใหม่นะครับ ก็ต้องรอดูนะครับว่าเขาจะทำแบบไหนนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ AMA เนาะ แล้วก็คำถามเล็กน้อยนะเดี๋ยวเราพาไปดู Leon Neon Zone กันนะครับ ที่อัปเดตเนาะ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Leon Neon Zone นะครับ ที่อัปเดตเข้ามาใหม่นั่นเองนะครับ ก็อย่างแรกก็จะมี Coin Flipper นะ ก็คือทายหัวก้อยนั่นแหละครับของไทยเนาะ ก็คือถ้าทายถูกก็ได้ตัวของ Double เข้าไปนั่นเองนะครับเราจะไปดูในส่วนของเกมก่อนเนาะอันนี้ก็จะเป็นอีกเกมหนึ่งนะครับ ก็คือ Dash Away นะ ให้เลือกซ้ายหรือขวานั่นเองนะครับ เกมก็ไม่มีอะไรมากนะ ส่วนอันนี้ก็เป็นทางเดินลงไป OM นั่นเองนะครับ ข้างล่างเนาะเดินลงไปมันก็คือการเล่นไพ่นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกเกมหนึ่งที่อัปเดตเข้ามานะครับ โอเค ไปขึ้นไปกันต่อแล้วก็มาดูในส่วนของบอร์ดนิดนึงเนาะตอนนี้ก็มีอัปเดตแล้วนะครับ ก็อีกแค่ 20 ชั่วโมงก็มีการตัดรางวัลแล้วนั่นเองนะ ก็ถ้าคลิปนี้ลงแล้วเพื่อนๆอยากเล่นก็มาจอยกันได้นะครับ ก็ high and lower เนาะก็คือตัวนี้นะครับที่ให้แทงว่าไพ่เราต่ำกว่าหรือสูงกว่านะครับ ที่จะออกโอเคนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นทั่วไปนั่นเองนะครับ ก็คือรวมทุกเกมเนาะอันนี้ก็ยังแจกพิกเซลแล้วก็แจก trophy อยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็มาจอยกันได้นะครับเหลืออีก 20 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวไปดูอย่างสุดท้ายนะครับ ก็คือของรางวัลที่อัปเดตเข้ามานั่นเองนะครับ มีน่าสนใจอยู่เล็กน้อยนะ อ่ะอย่างแรกนะครับก็คือ skin บ้านนั่นเองนะครับ เป็น Space Colony NFT House Skin นั่นเองนะครับ ราคา 1 ล้านตั๋วนั่นเองนะครับ ส่วนที่ 2 อันนี้คือน่าสนใจนะครับ ก็คือ ที่รดน้ำนั่นเองนะครับ ตัวรดน้ำตัวนี้นะ เวลาเราปักลงดินนะครับ จะรดน้ำบริเวณรอบๆ 2 บล็อกนั่นเองนะครับ แล้วก็จะอยู่ทั้งหมดเป็นเวลา 2 วันนะครับ หรือ 48 ชั่วโมง หลังจากครบ 48 ชั่วโมง ก็จะหายไปนั่นเองนะครับ หรือหมดอายุการใช้งานเนาะ แล้วก็มี skin เตียงต่างๆ นานานะครับ พวกวอลเปเปอร์อะไรอย่างงี้ก็มีหมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอัปเดตเนาะนี่ถ้าใครอยากได้ชุดอวกาศนะใครที่แบบไม่มี skin ตัวละครนะก็ใส่ชุดอวกาศได้นะครับ 15,000 ตัวนะ ส่วนเหรียญก็ยังมีขายอยู่นะครับ ก็ 10 เหรียญเนาะ 45,000 coin นะครับ ซื้อได้ 5 ครั้งนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าใครซื้อเป็นแพ็ค bundle เนาะที่ใช้พิกเซลนะครับ อย่าลืมนะครับโค้ด MR9X นะครับ ช่วยลดได้อีก 5%นั่นเองนะครับทำให้เพื่อนๆประหยัดได้อีกนิดหน่อยก็ยังดีนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอัปเดตสำหรับเกม Pixel นะครับ ทั้ง AMA แล้วก็ในส่วนของคอนเทนต์ของ Leon Neon Zone นั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆสงสัยตรงไหนให้คอมเมนต์ถามไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ฝากนิดนึงนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเรามี Discord ของทางช่องนะ เพื่อนๆสามารถเข้ามาจอยกันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสอบถามเกี่ยวกับเกม Pixel Dungeon Pixel หรือเกมอื่นๆนะครับ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะ ก็วิธีการเข้านะครับ ก็กดตรงนี้ได้เลยนะ นี่นะครับ จะมีลิงก์ Facebook อยู่นะ ให้กดคำว่าอีกหนึ่งลิงก์ได้เลยนะครับ นี่ครับก็จะมี Discord นะ คลิกตรงนี้ก็จะเด้งไปหน้า Discord ของเราเลยนะครับหรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็สามารถเข้าได้จากทางวิดีโอนะครับสมมุติเป็นคลิปนี้นะครับ ก็อยู่ช่อง description ข้างล่างนะครับ ก็จะมีแท็บ Discord ตรงนี้ก็สามารถเข้าทางช่องทางนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ Discord เรานะครับ มา build commu กันได้ หรือมาพูดคุยกันได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ